สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมโปเกมอน Sun แล้วก็โปเกมอน Moon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาโปเกมอนที่มี Hidden Ability นะครับ หรือว่า HA นั่นเอง ก็เป็น Ability ที่ค่อนข้างจะหายากเลยทีเดียว แต่หลายๆท่านนะครับก็อาจยังไม่รู้นะครับว่ามันหายังไง วิธีการหานะครับก็คือการ chain โปเกมอนเช่นเคยครับ ก็วิธีการ chain ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็กลับไปดูที่วิธีการเก็บ อี วี นะครับ หรือ chain หาเมตามอนนะครับ เอาละสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือก็ต้องมีโปเกมอนนะครับ ที่มีท่า False Swipe นะครับ ก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ต่อมานะครับโปเกมอนนะครับที่มีท่าเปลี่ยน ability นะครับ หรือว่าสลับ ability นั่นเอง อย่างผมนะครับก็จะใช้นัสซี่นะครับที่มีท่า Worry Seed นะครับ Worry Seed นะครับก็จะทำให้โปเกมอนตัวนั้นครับเปลี่ยน ability ครับ คือตรงนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าโปเกมอนที่เรายิง Worry Seed ไปเนี่ยมี ability อะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้เราสามารถรู้ ability ของอีกฝั่งหนึ่งครับ โดยการยิง Worry Seed ใส่นะครับ ก็พอยิงไปปุ๊บมันจะเปลี่ยน ability ครับ แล้วมันก็โชว์ ability ของตัวตัวนั้นนะครับ ที่เรายิงไป นี่คือข้อสังเกตครับ แล้วก็จะมีอีกประมาณ สอง ท่านะครับ ที่จะสามารถเช็ค ability ได้อีกด้วย ก็ก็จะมีท่า skill swap นะครับ แล้วก็
Entrainment ครับ
ตามรายชื่อนี้นะครับ ที่ผมได้บอกไว้ครับโปเกมอนพวกนี้นะครับ ก็จะมีท่าเหล่านี้นะครับ ก็ทุกคนก็สามารถไปหามาใช้ได้นะครับ แต่อย่างในกรณีของผมนะครับ ผมก็จับเจ้านัสซี่เนี่ยจากที่เกาะของนัสซี่นะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับ ถ้าจะจับเนี่ยจะต้องจับร่างของทามะทามะนะครับ ห้ามจับร่างของนัสซี่ เพราะนัสซี่เนี่ยมันจะไม่มีท่า Worry Seed นะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องไปจับทามะทามะร่างแรกนะครับที่เป็นไข่เนี่ยมันจะมีท่า Worry Seed อยู่นะครับ แต่นี่ผมพัฒนาร่างให้เป็นนัสซี่เท่านั้นเอง หรือว่าจะมีตัวอื่นก็ได้อย่างเช่นพวกใช้ทาบูเลเล่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะมีท่า Skill Swap อยู่ ก็แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามท่านี้นะครับที่ผมรู้นะครับ ก็มี Worry Seed Entrainment แล้วก็ Skill Swap ครับ ถ้าใครรู้ว่ามีท่ามากกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ มาไว้ตรงใต้ description นี้นะครับ และอย่างที่สามนะครับ ก็เป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้เช่นเคยครับ ก็จะเป็น Adrenaline Orb นะครับ จะเป็นไอเทมนะครับที่ทำให้ตัวโปเกมอนนะครับเรียกสัญญาณ เอส โอ เอส ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับ ก็พกไว้ก็ดีนะครับ หรือว่าจะไม่พกก็ได้ ก็คือ Leppa Berry นั่นเองครับ เอาไว้ใช้เพิ่ม พี พี นะครับ อย่างในกรณีของผมเนี่ย เออ เจ้านัสซี่เนี่ยมันจะมียิงท่า Worry Seed ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดท่าหมดเนี่ย แล้วก็ใช้ Leppa Berry เนี่ยกินเข้าไปครับ เพิ่ม พี พี ของท่า Worry Seed นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับที่ต้องใช้นะครับ ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ โปเกมอนที่ผมจะมาจับนะครับ ก็คือเจ้ายามิการาสึนะครับ ก็จะเป็นเจ้าอีกานะครับ ซึ่ง Hidden Ability ของมันเนี่ยก็คือ Prankster ครับ ก็เป็น Ability ที่ผมต้องการอยู่ณตอนนี้นะครับ งั้นเราก็มาเริ่มหากันเลยครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีโอกาสเจอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะตัดกลับไปนะครับ อ้าว ไม่ต้องตัดแล้วครับ เจอเลยครับ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แบบเจอง่ายจริงๆ โอเค อ่ะ อันดับแรกเลยครับ สิ่งที่ทุกคนรู้นะครับ ก็คือการใช้ท่าตัดเลือดนะครับ ให้เลือดมันเหลือหนึ่งก่อน ดูเหมือนจะต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะฮะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า เอ่อ ตัว Hidden Ability เนี่ยมันจะโผล่มาตอนไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้การสุ่มระดับหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจัดการก่อนเลยนะฮะ ผมจะเริ่มยิง Worry Seed นะครับ ตัวที่สิบนะครับ แล้วก็เริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเริ่มหา Hidden Ability เนี่ย ตอนประมาณตัวที่สิบขึ้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่เคยเจอมาก่อนเนี่ย เขาเจอตัวที่เท่าไหร่นะครับ ก็มาลองดู โอเคครับ ตัวที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณสักตัวที่สิบนะครับ ผมก็จะเริ่มเปลี่ยนตัวออกนะครับ แล้วก็ใช้ เอ่อ นัสซี่นะครับ เข้ามาช่วย โดยการยิง Worry Seed หา Ability นั่นเอง เอาละ ในเมื่อมันไม่เรียกพวกใช่ไหมครับ งั้นเราก็ยิงใช้นี่เลยนะครับ Adrenaline Orb นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการจะใช้ท่าตัด turn เนี่ย ก็ใช้ท่า False Swipe ได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่เรียกพวกออกมาเนี่ย หรือจะใช้ Adrenaline Orb ซ้ำก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ไม่เรียกออกมา โอเค ตัวที่สอง ก็อย่าลืมเตรียมยาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจอโปเกมอนที่ค่อนข้างมีเลเวลพอๆกับตัวของเรานะครับ อ่ะ ตัวที่สามโผล่มาแล้ว โอเคครับ งั้นผมจะเร่ง speed นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เอาละครับ เมื่อถึงจำนวนตัวที่เราอยากจะส่งนะครับ ก็ตอนนี้แหละมาลองเช็ค ability ดูนะครับ เราจะใช้ Worry Seed นะครับ ยิงไปที่ตัวทางด้านซ้ายนะครับ ดูเหมือนจะยืนยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ Prankster อ้าว เราเจอแล้วครับ โอเค มา ก็คือเราต้องจับตัวทางด้านซ้ายนะครับ เฮ้ย มันเจอง่ายจังเลย <laughs> เมื่อกี้ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวออกได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เจอท่ามีลุกนะครับ ทำให้สไตล์นั้นไม่ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ ผมต้องทำให้สไตล์ตายก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นนี่คงไม่เจออย่างนี้หรอก โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ยามิการาสึครับ Hidden Ability นะครับ Prankster ใช้ได้กับทุกตัวนะครับ ที่สามารถเชนโปเกมอนได้ อ่ะ มาดูกัน เยี่ยมเลยรอบเดียวติด <laughs> นี่ Prankster ครับ ไงไง อ่ะ งั้นเรามาดูที่ตัวอย่างที่สองกันอีกตัวหนึ่งนะครับ งั้นผมจะมาหา อี วี นะครับ ซึ่งมี Hidden Ability ที่มีชื่อว่า Anticipation นะครับ ก็เป็น Ability ที่อาจจะต้องใช้นะครับ เฉพาะบางตัวนะครับ ตอนที่พัฒนาร่าง อย่างเช่น นิมเฟียนะครับ อ่า งั้นเรามาลองหา อี วี กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เจอ อี วี แล้วนะครับ มา งั้นเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อได้เห็นภาพกันอีกตัวหนึ่ง อ่า เราก็ใช้ท่า False Swipe ก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงจะต้องมาเริ่มตีตัวที่สิบกว่า จะไม่ทำตามผมก็ได้ คุณจะเช็คทุกๆตัวก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับ เราก็ครบสิบตัวแล้วนะครับ งั้นเราก็เริ่มเปลี่ยนกันเลยดีกว่า งั้นผมก็จะเปลี่ยนสไตล์ออกนะครับ แล้วก็ส่งนัสซี่ลงมา แล้วเราก็มาเริ่มเช็ค ability กันเลยครับ โอเค ไม่ใช่นะครับ งั้นเราก็จะหาต่อไปนะครับ และตัวนี้นะครับ เราก็ตีทิ้งได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ครับเราก็เจอจนได้นะครับ โอ้โห หลายตัวเหลือเกิน ก็ตกประมาณตัวที่ยี่สิบห้านะครับ โอเค งั้นเราก็เริ่มจับกันได้เลยนะครับ งั้นเราก็จะฆ่าตัวทางด้านขวาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราจับ อี วี นะครับ Hidden Ability นะครับ Anticipation นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ ก็จะได้นำเทคนิคนี้นะครับ Hidden Ability นะครับ ไปใช้นะครับ แล้วก็ไปจับโปเกมอนที่ตัวเองต้องการครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอามาใช้กับการ battle นะครับซะส่วนใหญ่ ก็ไม่ว่าจะเป็นกราเบียสนะครับ หรือว่าจะเป็นนิโรโบนะครับนิโรโตโนอย่างนี้นะครับ เอาไว้เรียกฝนนะครับ ก็มีอีกหลายตัวนะครับที่ต้องใช้นะครับ หรือว่าจะเป็นวอลเกอร์นะครับ นกนะครับ ที่เป็นตัว anti intimidate นะครับ ผมก็หวังว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้รู้วิธีการหา Hidden Ability นะครับของเกม Pokemon Sun Moon นะครับ ว่าวิธีการหานั้นก็คือการ chain นะครับ แล้วก็ใช้ท่า Body Seed Skill Swap Entrainment ในการดูว่าโปเกมอนตัวนั้นนะครับ ที่โผล่มาเนี่ย มันมี Hidden Ability หรือยังนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมสาธิตไว้ให้ทั้งสองตัวครับ ทั้งยามิการาสึแล้วก็อีวุยนะครับ โอเคครับ งั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ